สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อที่ section หนึ่งจุดแปด นะครับก่อนหน้านี้เราได้พูดถึง Fermat Little Theorem แล้วก็ Euler Theorem ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างการใช้ Euler Theorem เนี่ยในการแก้โจทย์ปัญหาประเภทให้หาเลขหลักสุดท้าย หรือว่าเลขเลขสองหลักสุดท้ายของจำนวนที่มันมีค่ามากๆนะครับ พวกพวกจำนวนยกกำลังนะครับ อันนั้นก็คือในคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็ถัดมานะครับเราก็จะมาพูดถึง Wilson Theorem นะครับ ซึ่งที่จริงก็สั้นๆแค่นี้เองนะว่าถ้า p เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ย จะได้ว่า p ลบหนึ่ง factorial เนี่ย congruent กับลบหนึ่ง modulo p นะครับเออซึ่งพอพอที่จริงมันสั้นๆอย่างนี้เนี่ยที่จริงเราก็จำไปเลยก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนตอนที่ เรา ดูพวก Euler Fermat Theorem เนี่ยนะครับสองอันนี้เนี่ย ตอนที่เราแก้โจทย์ปัญหาเราก็คือเอาไปใช้ได้เลย เราไม่ได้จำเป็นต้องรู้พิสูจน์ก็ได้นะ ถ้าถ้าเราอยากแค่แก้โจทย์ปัญหานะครับทำนองเดียวกันเนี่ยในใน Wilson Theorem เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากแก้โจทย์ปัญหาที่คล้ายๆทำนองเกี่ยวกับ factorial เนี่ยนะ เราก็นึกถึง Wilson Theorem โดยที่เราอาจจะยังไม่ได้ดูพิสูจน์ Wilson Theorem ด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าในในคลิปนี้ก็คือผมก็จะมา ให้พิสูจน์ ของทฤษฎีบทนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมไว้ละ อ่านี่คือเนี่ยนะครับ นะในในคลิปนี้ก็คือเราจะมาพูดถึงทฤษฎีบทนี้โดยเฉพาะนะครับ Wilson Theorem แล้วก็นี่เป็นแบบขยายนะเผื่อตะกี้ใครมองไม่ค่อยเห็นนะครับ Wilson Theorem บอกว่าถ้า p เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วจะได้ว่า p ลบหนึ่ง factorial เนี่ย congruent กับลบหนึ่ง modulo p นะครับ ก็พิสูจน์ก็ผมก็เอามาจากในชีตนะจากในหนังสือที่ ผมวางขายอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับนักเรียนใน Google Classroom ก็ดูได้นะครับ อยู่ในชีตเหมือนกันนะครับ ดังนั้นในที่นี้ก็คือที่ผมบอกไปนะเพื่อประหยัดแรงข้อมือผมเนี่ยก็เลย ก๊อปตรง proof มาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ จุดประสงค์ของเราคือเลยนะ ตอนนี้เนี่ย เรามีอย่างกันสมมติ proof นะนี่ผมเขียนอธิบายเพิ่มด้วยนะครับ ก็คือเริ่มมาเนี่ยเรามีจำนวนเฉพาะ p มาแล้วนะ p เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ let p be a prime นะ นะตามตาม ตาม statement มันเนี่ยนะอาจจะจะ suppose จะ assume ก็ได้นะเนี่ยหรือว่าจะสมมติจะให้อะไรก็ว่าไปนะ ก็คือผมเขียนตรงๆว่าให้ p จำนวนเฉพาะแค่นั้นแหละนะ ใครจะเขียนว่าสมมติ p เป็นจำนวนเฉพาะหรืออะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วจุดประสงค์ของเราคือเราจะพิสูจน์ว่า p ลบหนึ่ง factorial เนี่ย congruent กับลบหนึ่ง modulo p อ่าดังนั้นก็คือเราเราอยากได้นี้ อ่ะก่อนอื่นก็คือดูตามนี้เลยนะ ก็คือผมเขียนว่า ถ้า p มันเมื่อ p เป็นสองหรือสามเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ก็จะสามารถเช็คได้โดยง่ายเนี่ย ก็คืออย่างนี้ก็คือนั่งแทนค่าตรงๆ ว่าเวลาคือ p เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยมันอาจจะเป็นจำนวนเฉพาะใดๆก็แล้วแต่ แต่เราอาจจะเรียกว่าเราแยกเคสเอา กรณีมี p มีค่าน้อยๆเนี่ยเราก็ข้อเราก็แทนตรงๆไปเลย แล้วพอ p เยอะขึ้นแล้วเราอาจจะทำเป็นตัวใดๆไปก็ได้นะครับ ดังนั้นในที่นี้ก็คือผมก็จะทำตามนี้นะเนี่ยนะว่าเวลา p เป็นสองหรือสามผมนั่งเช็คตรงๆ ผมนั่งเช็คอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมบอกว่าถ้า p เป็นสองนะครับ p ลบหนึ่ง fac เนี่ย ก็คือแทน p เป็นสองเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นหนึ่ง fac ซึ่งก็คือเป็นหนึ่งซึ่งก็จะเห็นได้ชัดว่าหนึ่งก็ con กับลบหนึ่ง modulo สองนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่า p ลบหนึ่ง fac congruent กับลบหนึ่ง modulo p จริงๆนะครับ เวลา p เป็นสอง ต่อมาครับ พอ p เป็นสามอีก ผมก็นั่งแทนตรงๆนะครับว่า p ลบหนึ่ง fac เนี่ย ถ้าแทนแทน p เป็นสามนะ มันก็คือ สามลบหนึ่งเป็นสองนะครับ ก็เป็นสอง fac ซึ่งก็คือ สอง ซึ่งก็ congruent กับลบหนึ่ง modulo สามนะครับ สรุปว่าเวลา p เป็นสามก็เป็นจริงนะ p ลบหนึ่ง fac มันเป็นลบหนึ่ง modulo p นะ p คือสามอ่ะคราวนี้ทำไงต่อเนี่ยนะตามนี้บอกว่าเวลา p เป็นสองกับสามนั่งเช็คตรงๆอย่างง่ายดายอ่ะพอดังนั้นมันก็จะเหลือกรณีที่ p เป็นจำนวนเฉพาะที่มันไม่ใช่สองไม่ใช่สามนั่นก็คือตั้งแต่ห้าเป็นต้นไปนะ ดังนั้นบรรทัดถัดมาก็คือผมก็เลย assume ว่ามันตั้งแต่ห้าละนะอ่ะตามนี้ ตรงบรรทัดนี้ผมลบก่อนนะครับ อันนี้แค่จุดมุ่งหมายของเรานะ ว่าเราอยากได้ p ลบหนึ่ง fac congruent กับลบหนึ่ง modulo p นะครับอ่ะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เรียบร้อย ต่อมานะ ผมดูต่อซิว่าผมเขียนอะไรไว้ ก็คือนึกถึงตรงนี้นะว่าว่าเวลาหรม เอ พี เป็นหนึ่งเนี่ย มันก็จะมี x ที่เป็นจำนวนเต็มที่ ax congruent กับหนึ่ง modulo p อันนี้มาจากตอนที่ผมสอนเรื่องการแก้ linear congruence นะครับ ที่ตอนนั้นตัวแปรมันอาจไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ p นะ มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทบทวนก่อนนะครับ ก็คือเวลาเราดูพิจารณาสมการ ax congruent กับ b modulo m เนี่ยนะ โดยที่โดยที่ a b m เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่กำหนดมาให้ แล้วถามว่ามันจะมี x ที่สอดคล้องสมการนี้ไหมนะ ก็คือผมก็บอกว่าจะดูว่า x สอดมี x ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยสอดคล้องสมการนี้ไหมเนี่ย ให้เช็คว่าหรมของ am เนี่ยนะครับ หาร b ลงตัวหรือไม่ <coughs> ถ้าหาร b ลงตัวก็คือจะมี x ที่เป็นจำนวนเต็มแบบนี้ ถ้าหารไม่ลงตัวก็ไม่มี x นะครับ แล้วก็เรารู้ได้ว่าถ้า กรณีที่หารลงตัว มันมีคำตอบแน่ๆ มี x แบบนี้แน่ๆ มีกี่ x ก็คือเท่ากับหอรมนะครับ ดังนั้นในที่นี้เนี่ย พอเวลาเราพิจารณาสมการนี้แทนเนี่ยนะครับ ax เท่ากับหนึ่ง modulo p โดยเราจินตนาการว่าตอนนี้ p เป็นจำนวนเฉพาะที่กำหนดมาแล้วนะครับเนี่ยเรียบร้อย แล้วก็หนึ่งก็เป็นจำนวนเต็มเห็นได้ชัดจำนวนเต็มตัวหนึ่งนะกำหนดมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งก็คือหนึ่ง แล้วก็แค่ x สมมุติ a กำหนดมาเนี่ยแล้วถามว่ามันมี x ไหมนะครับที่ a คูณ x เนี่ย congruent กับหนึ่ง modulo p เราก็ใช้ทฤษฎีบทตรงนี้นะครับ ผมก็จะตรวจแค่ว่าหอรมอของ เอ พี หารหนึ่งลงตัวหรือไม่ ดังนั้นนี้มันก็เลยเกิดตรงนี้นะว่าถ้าถ้า a เป็นตัวที่กำหนดมานะสักตัวหนึ่งที่ fix มาตัวหนึ่งเนี่ยแล้วหอรมอ เอ พี เป็นหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับหอรมอ เอ พี เป็นหนึ่งซึ่งหารตัวนี้ลงตัว มันก็จะอัตโนมัติโดยทฤษฎีบทที่เราเรียนเกี่ยวกับการแก้ linear congruence เนี่ยมันก็เลยสรุปได้ว่ามี x ที่เป็นจำนวนเต็ม ที่เอามาคูณกับ a ปุ๊บแล้ว congruent กับหนึ่ง modulo p แล้วเราก็รู้ได้ว่าที่จริงเนี่ย การที่หอรมอ เอ พี เป็นหนึ่งหารลงตัวแน่ๆ แล้วจะมีกี่คำตอบก็คือมีหนึ่งคำตอบเพราะหอรมอมันเป็นหนึ่งนะครับเหมือนตอนที่ หอรมอของ เอ เอ็ม หาร b ลงตัวเนี่ยถามว่ามีกี่คำตอบก็มีเท่ากับจำนวนอาทิที่เป็นค่าของหอรมอของ เอ เอ็ม อันนี้หอรมอเป็นหนึ่งดังนั้นมีมีหนึ่งคำตอบด้วยนะครับ modulo p ดังนั้นเนี่ยก็เลยก็เลยตรงเป็นตรงนี้นะว่าการที่ หอรมอ เอ พี เท่ากับหนึ่ง มันก็จะมี x ที่เป็นเต็มเนี่ย นะครับที่ คูณกับ a แล้วเป็นหนึ่ง modulo p แล้วก็แน่นอนถ้าคิดเฉพาะ modulo p จะ unique ด้วยก็คือมีแค่ตัวเดียว แต่แน่นอนถ้าคิด นอก modulo p เนี่ยคิดทั้งจำนวนเต็มก็มี infinite ตัวนะอันนั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาที่หลังว่าเราจะใช้แบบ infinite ตัวหรือจะใช้แบบว่า มันมีแค่ตัวเดียว modulo p นะแต่ตอนแต่ที่แน่ๆคือมีแน่ๆนะครับ ดังนั้นก็คือ อธิบายประโยคนี้แล้วนะครับว่า สลับ เอ พี ที่หอรมอเป็นหนึ่งใดๆเนี่ยมันจะมี x นะครับที่เอามาคูณกับ a แล้วเป็นหนึ่ง modulo p ตาม ที่ผมอธิบายแยกไว้ตรงนี้นะ <coughs> แล้วผมก็บอกด้วยว่า เพิ่มเติมเนี่ยว่า a กำลังสองมัน congruent กับหนึ่ง modulo p ก็ต่อเมื่อ a มันเป็นหนึ่งหรือลบหนึ่ง modulo p นี่มาจากไหนนะอ่ะอย่าอย่าไปคิดว่าถอด root สองข้างนะครับ เพราะอันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ระบบจำนวนจริงนะ เรากำลังทำ ระบบจำนวนเต็ม modulo p ดังนั้นก็คือประโยคนี้เราก็ต้องพิสูจน์ แยกต่างหากโดยที่ ไม่ได้ไปอ้างถึงระบบจำนวนจริงนะครับ อย่าไปถอด square root สองข้างไม่มีอย่างนั้นนะครับ อันนี้เราเรา มันคล้ายๆเป็นอย่างนั้นแล้วกันเออ มันมองเหมือนเป็นอย่างนั้น แต่ว่าตอนพิสูจน์นี้เราเราไม่ได้ถอด square root นะครับอ่ะ ก็ผมอธิบายเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งก่อนนะ อธิบายตรงนี้แล้วกันว่า การที่ a กำลังสองเนี่ย congruent กับหนึ่ง modulo p เนี่ย แล้ว เราก็ บอกได้ว่า p มันเลยหาร a กำลังสองลบหนึ่งตรงตัว อันนี้คือ นิยาม congruence ธรรมดา แล้วก็เราแยกตัวประกอบ ของ a กำลังสองลบหนึ่งเนี่ยออกมาเป็น a ลบหนึ่งคูณ a บวกหนึ่ง แล้วเราก็นึกถึงสมบัติของจำนวนเฉพาะที่บอกว่า p หาร x คูณ y ลงตัวเนี่ยก็ต่อเมื่อ p หาร x หรือ p หาร y นะ นั้นอันนี้ผมก็มองเป็นสองตัวคูณกัน การที่ p หารสองตัวนี้คูณกัน เราก็จะสรุปได้ว่า มันก็ต่อเมื่อ p หาร ตัวที่หนึ่งหรือ p หารตัวที่สองนะครับ ซึ่งผมก็เลยเขียนได้ว่าการที่ p หาร a ลบหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนบอกว่า a congruent กับหนึ่ง modulo p การที่ p หาร a บวกหนึ่งก็เหมือนบอกว่า a congruent กับลบหนึ่ง modulo p ดังนั้นเนี่ยถ้าผมเอารวมกันก็คือ a เนี่ย congruent กับ บวกหรือลบหนึ่งนะครับ modulo p นั่นเองนะ ดังนั้นจากไอ้ตรง a กำลังสอง congruent กับหนึ่งเราเราเหมือนไปถอด square root สองข้างเนี่ยนะครับบวกลบเนี่ยนะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะ แต่อันนั้นคือวิธีมองเฉยๆนะไม่ใช่วิธีพิสูจน์นะครับ อ่าสรุปว่าผมอธิบายเรียบร้อยแล้วนะว่า บรรทัดที่ผมขีดเส้นใต้มาจากไหนก็คือมาจากการพิสูจน์ตรงนี้แหละนะ ดังนั้น a กำลังสองจะเป็นหนึ่ง modulo p ก็ต่อเมื่อ a มันเป็นหนึ่งหรือลบหนึ่ง modulo p นะครับ โอเค ต่อมาครับ ก็เลยมาพิจารณาไอ้ p ลบหนึ่ง fact นี่แหละตามตามความหมายนี้นะ อย่างแรกคือตัวที่ a กำลังสองคือ a คูณกับตัวเองนะครับ มองเป็นอย่างนั้นว่า a คูณกับตัวเองแล้วออกมาเป็นหนึ่งเนี่ย เฉพาะเวลา a เป็นหนึ่งหรือลบหนึ่งเท่านั้น ส่วน a อื่นก็คือใช้อันนี้นะว่าตรงที่ว่า พวก a ที่ของเรามองของมันเป็นหนึ่งกับ p เป็นหนึ่งเนี่ย มันจะมีตัวที่มาคูณกับมัน แล้วออกมาเป็นหนึ่ง modulo p มันก็เลยแบบโอเคไอตัวที่เอามาคูณกับมันเนี่ยนะครับ เอามาคูณกับ a เนี่ยแล้วออกมาเป็นหนึ่ง modulo p เนี่ย มันอาจจะมีสองแบบคือ x ที่ว่าเป็น เป็น a เองเป็นตัวมันเอง หรือเป็นตัวอื่น แต่เราก็บอกด้วยว่ามันจะเป็นตัวมันเองกรณีไหน กรณีที่ a เป็นหนึ่งหรือลบหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือ ถ้าผมไปมอง p ลบหนึ่ง fact นะครับ เดี๋ยวนะ ขอเคารพตรงนี้ก่อนนะครับ นะผมมองว่ามันคือหนึ่งคูณถึง p ลบหนึ่งแล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะนี่ขอเขียนยาวๆนะเพราะว่าจะได้เอาไว้อธิบายเฉย อย่างนี้แล้วกันนะครับอ่า p ลบหนึ่ง fac ก็คือหนึ่งคูณถึง p ลบหนึ่ง แล้วผมบอกแล้วว่า ไอ้พวกนี้นะครับพวกนี้คือตัวที่ตัว a ในโจทย์เนี่ยนะครับเพราะว่ามันมัน พวกหนึ่งถึง p ลบหนึ่งเนี่ยมันน้อยกว่า p ทั้งหมด แล้วอะไรที่น้อยกว่า p นะ สมมุติเป็น b แล้วกันนะ เดี๋ยว z แล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้ำกับพวกนั้น คืออะไรที่น้อยกว่า p เนี่ย p หารไม่ลงตัวแน่นอนพอ p หารไม่ลงตัวก็คือหอรมอเป็นหนึ่ง ดังนั้นพวกนี้นะครับ เรามองเป็นตัว A ได้หมดเลยนะว่ามันเป็น มันเป็น A ประเภทที่หอรมอของมันกับ p เป็นหนึ่ง พวกนี้นะ แล้วก็การที่ เอาผมขอขอให้มองสองแล้วกันนะครับอ่า อย่างเช่นมองที่สองแล้วกันนะมองสองเป็นตัว A ตรงนี้นะครับ การที่สองกับ p หอรมอเป็นหนึ่ง มันก็ต้องมีสักตัวหนึ่ง ที่มาคูณกับมันแล้วเป็นหนึ่ง modulo p เนี่ยนั้นสองตัวนี้นะครับ มันคูณกับอะไรสักตัว แล้วออกมาเป็นหนึ่ง modulo p รู้ได้ไงว่าต้องอยู่ในนี้ก็ก็จะทบทวนตอนที่ ผมไม่ได้เขียนในนี้อย่างละเอียดเนี่ยนะครับแต่ว่ามันจะตรงที่ผมลบไปแล้วเนี่ยตรงที่ เราสามารถบอกได้ด้วยว่า x ที่ว่าเนี่ยนะครับที่จริงมีแค่ตัวเดียวเพราะเรามองเป็นหนึ่ง มีแค่ตัวเดียวถ้าคิด modulo p เราก็เลยรู้ว่าที่จริงอย่างสองเนี่ยนะครับ ถ้าถ้า a คือสองนะครับมันจะมี x สักตัวหนึ่งในนี้นะครับ แค่ตัวเดียวด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่าของเรามันเป็นหนึ่งนะ unique modulo p อย่างเช่นอาจจะสองจับคู่กับตัวนี้สมมตินะครับ อันนี้คือ a นี่คือ x พอคูณกันออกมาเป็นหนึ่ง วิธีทำผมก็แค่โอเคสองตัวนี้คูณกันเป็นหนึ่งละ สาม ก็เข้าเข้าเข้ารูปแบบเดิมนะว่าสามกับ p หอรมอเป็นหนึ่งมันก็จะจะต้องมี x ของมันเนี่ยตามเนี้ยนะครับ ที่สามอาจจะไปคูณกับตัวนี้ แล้วออกมาเป็นหนึ่งดังนั้นเราเราสามารถจับคู่ได้นะครับก็คือว่าแต่ละ a ในเนี้ยนะครับที่ไม่นับสองตัวแรกนะยังไม่นับสองตัวแรกแล้วกันนะสองตัวแรกเดี๋ยวจะค่อยมาจัดการทีหลังผมกำลังดูพวกนี้นะ ผมก็เลยเขียนตรงนี้นะว่าสำหรับแต่ละ a เนี่ยตั้งแต่สองถึง p ลบสองเนี่ยตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ตัว b นะครับในในในพวกเดียวกันนี่แหละนะครับ ที่มันเป็นคนละตัวกัน แล้วเอามาคูณกัน ได้หนึ่ง modulo p ดังนั้นพวกนี้ครับ เราก็รู้ว่าอ๋อมันมันก็จะจับคู่อย่างนี้นะจับคู่จับคู่อะไรไปเนี่ยจับคู่มั่วๆอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับแต่รู้ว่าที่แน่ๆว่ามีการจับคู่กันเกิดขึ้นและแต่ละคู่แต่ละคู่ที่ที่ที่เอามาคูณกันเนี่ยมันจะออกมาเป็นหนึ่ง modulo p หมดเลยดังนั้นไอ้นี่พวกนี้มันก็คือพอจับคู่กันเสร็จมันก็คือหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็เลยได้ว่าทั้งก้อนนี้เป็นหนึ่ง modulo p นะครับ มันก็เลยเหลือแค่นี้ หนึ่งแล้วก็ทั้งก้อนนี้ก็หนึ่ง แล้วก็ p ลบหนึ่งก็ลอกมานะ modulo p นะครับ ซึ่ง ไอ้ p ลบหนึ่ง modulo p เนี่ย มันก็คือ ลบหนึ่ง modulo p นั่นเองก็เลยจบการพิสูจน์นะครับ เรียบร้อย คราวนี้ เผื่อคนไม่เข้าใจบางส่วนนะว่าแล้วถ้าผมแยกตรงนี้ออกไปทำไมมันคือเหตุผลตรงนี้แหละครับที่ที่ที่ผมทำเพิ่มนะว่า อย่างแรกก็คือไอ้ตัวที่มันไม่มีคู่หรือว่าคู่ของมันคือตัวมันเองเนี่ยอย่างหนึ่งคูณอะไรได้หนึ่ง ก็เอาหนึ่งคูณหนึ่งนี่แหละ แล้วก็อย่างตัวเนี้ยนะซึ่งซึ่ง mod p คือลบหนึ่งเนี่ย มันก็คือคูณตัวเอง แล้วจะออกมาเป็น หนึ่ง modulo p เพราะที่จริงเราเราแก้สมการไปแล้วไงว่าว่าไอ้ตัวที่ แต่ละ a มี x ที่ว่าเนี่ยนะครับ กรณีที่ x เป็น a มันคือกรณี a กำลังสองเนี่ยเป็นหนึ่ง modulo p มันจะมีแค่สองตัวคือหนึ่งและลบหนึ่งซึ่งถ้าดูตามเส้นนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนี้ลบหนึ่ง มันจะมีสองตัวนี้ครับที่มันมันไม่ได้จับคู่กับคนอื่นมันมันจับคู่ของมันเอง ผมก็เลยแยกไว้ทีหลังเนี่ยนะครับแยกมา แล้วก็แยกมา แต่ว่าไอ้ตัวตรงกลางเนี่ยมันมีคู่ของมันหมดเลยนะตามตามที่จีบทตรงนี้นะครับ นะแต่ละแต่ละ a มี x ที่คูณกันแล้วเป็นหนึ่งเนี่ยนะ อ่ามันมันจะจับคู่ตัวที่ต่างกันโดยทฤษฎีตอน linear congruence นะเพราะว่าของเรามอเป็นหนึ่งมันมันมันจะจับคู่แค่ตัวเดียวแล้วก็แต่ละคู่ก็มีคู่ของมันไปนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่จับตัวเองด้วยเพราะจับตัวเองคือเราบอกไปแล้วนะว่ามีแค่สองตัวนี้ที่จับคู่กับตัวเอง ก็เลยจบการพิสูจน์ Wilson Theorem แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ